สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้มาซื้อรถไถนะ รวย รวย รวยกลับบ้านเฮาแล้วบ้านเนี่ย
ไปลูกไป
เออ ไปค้ำไปคูณ
นำเพิ่นเด้อ ค้ำหน้าคูณหลัง
ค้ำหน้าคูณหลัง
เนี่ยค่ะ จอนี่นะคะ เราวันนี้เขาเอาหลัง
นี่
กำกำเลยค่ะ ถอยตัวนั้นเอาดากขึ้นมาแล้ว
ถอยรถเข้ามานี่ ฮะ เออ ไปซื้อใส่ไหม
เอาขวด
จะเอาออกเลยก็ได้ มันสิหลุยมือ มื้อนี้ทีมงานเฮา
ไม่แถว
ทีมงานช่องมือใหม่เห่อรถไถเนี่ยมาเอาอันหัวรถลาก <laughs> อยู่นี่มีแต่ดาราได้ช่องนั้นนั่นนั่น
ยูทูบนั่นน่ะ
<laughs> ช่องมือใหม่เห่อรถไถนะ เจ้าเข้าไปเบิ่งแหน่เด้อ
โอ้ เดี๋ยวผมไปเบิ่ง
ช่องมือใหม่เห่อรถไถนี่มา เฮามาซื้อหัวลากมานี่
ไม่หลาย
หัวลาก หัวลากล้อโต เดิมๆ เหรอครับ เราบ่แม่นมือสองตัวพ่อใหญ่น่ะ
อ๋อ ไม่ได้ออกร้านเลย
แม่นบ่
แม่น ออกร้านเลยล่ะ
ผมสังเกตนี่นะ
ร้านเพิ่น
เออ นี่คือร้าน อยู่ไสร้านน่ะ ภูเขียวติ โอ้ ชุมแพ เออ 90 ครับ เออ มือหมุนเอามาเอง จอดโดนจนลืมมาซั่นแล้ววะ จอดโดนจน เดี๋ยวผมติดต่อเทปอยู่ เพราะว่าเขากำลังสิเอารถขึ้น
ตรงๆ ก็ได้ค่ะ
มีรถแล่นบ่
เขาขวางลำค่ะ เดี๋ยวก็โดน
อ๋อ ตอนนี้เราจะเอารถกลับบ้านครับ เราจะเอารถไถกลับบ้านครับ
ไม่เนี่ยค่ะขึ้น ไม่เนี่ยค่ะขึ้นคนละตีนนะ
คนละล้อแล้วจ้ะ
โอ้ย มันสิได้ออกยูทูบใช่ไหม
ไปออกยูทูบได้เจ้าอะ
รถมาแล้ว
เขาจะ เขาเจ้าจะ <laughs> มาแล้ว รถตั้งปุ่นมาแล้ว เอานาเกียรติ พอทะเวียงไปซุกซอยนาเกียรติไป
เนี่ยค่ะ เอาให้ล้อมันตรง อย่าซุกหัว
เบียดล้อเหล็กบ่
เบียดข้างในแล้วค่ะ
บ่มีเบรกกำเด้อวะเตี้ย
โอเค
สิหลุยบ่ทัน
ล้อข้างในตรงบ่ค่ะ จัดเด้อค่ะ
เบิ่งเด้อ จัดเด้อ อย่าให้รถข่อยตกเด้อ
จะเบิ่งข้างในเด้อค่ะ
แข็งแรงเด้อ ล้อตรง ล้อตรง เอามา
โอเค
ขึ้นไปเลยล่ะ ไปบ้านเฮา
ไป ไป
ฮอดแล้วล่ะ
โอ้
เอาละครับ เก็บแล้วครับ ทีมงานมือใหม่เห่อรถไถ เดี๋ยวจะต่อเทปอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านครับ